สวัสดีครับ วันนี้มาดูครับ พร้อมหรือไม่ นี่ลำโพงด้านซ้ายของเวทีนะครับ ด้านขวาของคนดู พร้อมแล้วครับ ไฟด้านซ้ายของผู้ชม ด้านขวาของผู้ชม ด้านซ้ายของเวทีพร้อมครับ มาดูไฟครับ ไฟส่องหน้าเวทีพร้อมไหม มาชมกันนะครับ นี่ตั้งตัวแต่ตัวแรกนะครับ เนี่ยฮะไฟหน้าเวทีนะครับ เสียบปลั๊กแล้วนะฮะ พร้อมที่จะเล่นแล้วครับ
นี่นะครับปีก็รถแยกเขากล้องวิ่งย่างกันนะ
พร้อมที่จะเล่นแล้วครับ เสียบไปแล้วครับ ไฟชั้นนี้พร้อมแล้วครับ เป็นไงพ่อเสร็จหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว นั่งพักแล้ว
เหลือไอ้นั่นเหลือติดเครื่องทดสอบไฟกันแล้วแล้วนะ
โอ้ไฟพร้อมนะครับ เหลือด้านบนเสียบนิดหน่อยเสียบหมวก
ครับ
ด้านหน้าเวทีพร้อมพ่อรับผิดชอบหน้าเวทีนี้ใช่ไหม
ครับ
โอ้ ของพ่อ
แล้วไปแล้วแล้วไปแล้ว
พร้อมมากนะครับ พ่อพร้อมมาก นี่นะฮะไฟตรงนี้นะครับด้านนี้ใกล้เสร็จแล้วครับ เหลือแค่เสียบนะฮะด้านนี้เสร็จแล้วครับ หัวหุ่นยนต์ขึ้นแล้วครับ เวทีนี้เป็นรูปหุ่นยนต์นะครับ นี่คือหัวหุ่นยนต์นะครับ ตัวนะฮะตรงกลางนี่ตัว ซ้ายขวาคือแขนครับ ข้างล่างคือเท้านะครับ ด้านนี้พร้อมกับกำลังแค่เสียบปลั๊กนะฮะ ใส่หมวกเสร็จแล้ว เหลืออะไรครับ นี่ฮะ เหลือประดับตรงนี้นะครับ เหลือประดับตรงนี้นะครับ อีกที่เดียวนะครับ เวทีพร้อมมาก พ่อเก่งมาก รับผิดชอบหน้าเวที เป๊ะแล้ว ไฟหน้าเวที
แล้วไปแล้วเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
นั่งพักแล้ว ตอนนี้ไปแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่นะฮะ นี่ครับ มิกนะฮะ สายมิกนะครับ ลากมาแล้วนะครับ สายมิกลากมาแล้ว นี่ครับพร้อมหมดเลยนะฮะ อันนี้เอาผ้าปิดไว้เฉยๆนะครับ เพราะว่ามิก สายมิกลากเข้าไปนะครับ มาดูนะครับนี่คือ เวทีนะครับ เมื่อกี้พ่อบอกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือแค่ทดสอบไฟครับ นี่นะฮะพร้อมนะ ลำโพงครับ ด้านนี้กางไว้พร้อมแล้วนะครับ ฉากด้านข้างนะครับพร้อม เหลือประดับแค่หน่อยเดียว เวทีพร้อมแล้วประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาดูศาสตร์ครับ ศาสตร์พร้อมแล้ว ประชาชนพร้อมแล้ว เหลือแสดงครับ บางส่วนก็มาคอยแล้วนะครับ คุณยายมาคอยแล้ว เป็นไงครับคุณยาย พร้อมแล้วเนาะ คุณยายพร้อมแล้วแต่หมอลำยังไม่มา มาแล้วครับ อุ๋งอิ๋งกำลังเดินทางมา จากศรีสะเกษ โอ้นี่นึกว่าใครพระเอกตัน
ครับ <laughs>
ย่าตันเหรอ
ครับ
โอ้
นึกว่าจะไม่ทัก
โอ้ เห็นปั๊บทีแรกนึกว่าจำไม่ได้ บนเวทีตันขาวกว่านี้ วันนั้นผมถ่ายตันไปลงไปลงช็อตนะ
ครับ
ก็ดูเป็นพันตอนลำนะสองพันแล้วมั้งตอนเนี้ยเดี๋ยววันนี้จะถ่ายให้ใหม่
ขอบคุณครับ
แล้วก็เขียนด้วยว่า เขียนด้วยนะ เขียนชื่อให้ด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ
วันนั้นแอบถ่ายอยู่ถ่ายที่ไหนจำไม่ได้แถวแถวขอนแก่นนั่นแหละ โอ้
มานั่งเล่นกับแม่แม่
ตัน ตันไม่ใช่คนที่นี่ตันเป็นคนศรีสะเกษ
ครับ แต่ว่าพูดภาษาเดียวกันกับยายครับ
อ่าใช่ใช่เมื่อกี้ถามว่านี่คือภาษา
กุยหรือสวยครับ
นี่นะหมดบ้านเลยไหมเนี่ย
อะไรนะครับ
หมดบ้านเลยใช่ไหม
น่าจะทั้งบ้านโซนโซนนี้
โอ้ ส่วนนี้นะ โอ้ เห็นแล้วจำได้ดูคลิปมาหนึ่งปีแล้วอะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็เลยหันมาทำเองบ้างมาตามดูองค์อิง เออตามเราด้วยเอาโอเค
อยู่ไหนพูดไทย
โอ้ผมเป็น คนเพชรบูรณ์ครับ แต่ว่าพ่อแม่ผมพ่อผมเป็นคนอีสาน คนเอ่อเอ่อปู่ผมคนอีสานเป็นคนเอ่อ ร้อยเอ็ดสุวรรณภูมิ
ครับ
แล้วก็อพยพ ไปรับจ้างสมัยก่อนคนอีสานไปรับจ้างไปได้กับย่าผมอยู่ที่ลพบุรี
แล้วก็ไปอยู่เพชรบูรณ์
<laughs> แล้วก็พ่อแม่ผมพ่อผมเป็นลาวหมดแต่ว่าผมไปทำงานเพชรบูรณ์สี่สิบปีแล้ว ที่จริงผมเกิดลพบุรี
ครับ
ก็เลยมาดูน้องเลยตามมาน้องดูแล้วมาดูทุกคนแหละ
ครับ
ตันนี่ก็เชียร์อยู่ตามดูตลอดว่าไปบ้านเป็นยังไงบ้างไปซื้อตู้ซื้ออะไรโอ้ เอาโอเคสุดยอดนะอนาคตเนี่ยตันไปได้ไกล อ้าวโอเค เดี๋ยวจะเชียร์อยู่เชียร์อยู่ เพลงตันผมก็ถ่ายลงทุกครั้งเลยนะ
ขอบคุณครับ
ผมถ่ายลงทุกผมถ่ายลง
ช่องช่องไหนครับพ่อ
ช่องบาเดต
อะไรครับ
ช่องบาเดต
บ่าวเดช
อ่าบาเดต เจ โอ ทู
โอ้
ผมถ่ายตันลงทุกครั้งแต่ว่ามันอาจจะต่อข้างหลังเขาหรือหน้าเขา
ครับ
คือมันจะถ่ายประมาณแปดนาทีนะคือทุกคลิปอะที่ที่ ที่คอนเสิร์ตเล่นอะ
ตามให้แล้วนะครับ
อ่าโอเคขอบคุณมาก พอดี ช่องคนที่ผมไม่ได้ค่อยถ่ายก็คือ พระเอก แกร้องเพลงติดลิขสิทธิ์
ครับ
พระเอกของวงอะ ลงปั๊บมันก็ไม่ได้มันต้องตัดซอยยิบเลยบางที อ่ะใครที่ใครที่ไม่ติดเพลงลิขสิทธิ์อารมณ์ให้ทุกคนอ่ะ
บางคนก็ถามสงสัยว่าทำไมไม่ถ่ายบ้าง ต้องเข้าใจครับพี่น้องต้องเข้าใจลิขสิทธิ์นั่นนะครับเพราะซุมื้อนี้แห้งแห้ง
โอ้ เออ ใช่ใช่
แรงมากเลยนะครับ
แต่ใครไม่ร้องลิขสิทธิ์ผมลงหมดแต่ว่าบางทีก็หันให้
ครับ
หันหน่อยนึงหันนี่หน่อยนึงนะ
อันตรายมากผมก็ยัง
เออแต่ <laughs> แต่ต้องรีบลบไง
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อ
เอานั่งมวนๆเลย
พ่อสวัสดีพ่อตามมาจากเพชรบูรณ์อีกแล้วครับ
พอดีว่า
<laughs> เกือบห้าร้อยกิโล
ทางนี้เนาะ ยังก็จุกระดิ
วันนี้เจอตันนะครับมานั่ง พบตันนะมานั่งกับญาตินะครับภาษาเดียวกัน
ไม่ผู้ใดกล้าใหญ่เลยเด้อเนี่ย
แม่นบ่ของแท้เลยนี่
นามสกุล นามสกุล
อ่าเตรียมเขามาให้น้องพร้อมให้มันน้องเวียมัวนี่ไปแล้วเมื่อกี้
ครับผม รอน้องมาเนาะน้องกำลังเดินทางมาครับ
จ้า
โอ
แปดสิบ้ แปดสิบกิโลนี่แหละ
มาจากมาจากไหนเนี่ยโอ้โหสมุทรปราการเลยเหรอ
จ้าลางานมาเพื่อสิ่งนี้
โอ้โหมาบ้านตัวเองเหรอเนี่ยบ้านตัวเองเปล่าบ้านตัวเองใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
ที่นี่บ้านตัวเอง
ใช่ใช่ค่ะตำบลอยู่ถัดนี่ไปสี่หมู่บ้าน
โอเคมาเพื่อ
เพราะว่าไม่ได้ลงเขตนี้บ่อย
มาเพื่อน้องเลยนะครับ
ครับผม
ๆ แต่ถ้าเป็นโซนอ่าเพิ่นไปเดินแถวบ้านพี่สมุทรปราการสิเจอทุกงานสังเกตสิเจอทุกงาน
โอเค ถ้าไปกรุงเทพเจอทุกงานแถวสมุทรปราการโอเค
ใช่ค่ะ
เอฟซี
ไม่ผู้ใดกล้าใหญ่เลยเห็นนามสกุลแล้วเขาว่ากล้าใหญ่แล้วศาสตร์
<laughs>
บัญชาเมี่ยงนามสกุลพี่บัวขาว
โอ้ กลัวมวยเนาะ
หลานพี่บัวขาวครับ
โอ้
ร้านพี่ว่าคะ
นี่นะ
ใช่ครับ
ใครย้ายสิคอขาด
ไม่ผู้ใดกล้าใหญ่
บัวขาวเป็นคนที่นี่เหรอ
สำโรงทาบค่ะ
เหรอ
ค่ะน้องเขยเขาเป็นหลานชายแท้ๆของบัว้ขาว
โอ โอ้บัวขาวเป็นคนสำโรงทาบเนาะ
ค่ะ
บัวขาวเขาดังมากนะเขาต่อยมวยทีไรผมดูทุกที ชอบลีลาเขา
น้องเขยก็หุ่นใหญ่เขาจะไปไฟท์กับฝรั่งแต่เจ้านั่นเขากลัวเจ็บเขาไม่ชอบ
เออ ใช่ โอ้ <laughs>
มาจากสมุทรปราการเลย
จ้า
โอ้ยวันนี้วันนี้ยังไงก็อาญะภาษาลาวอาญะ
อายะค่ะ
ถ้าภาษาวาดนี้ว่าอะไรคนเต็ม
อันนี้มาปูสาดคนคนพวกเขา
อะไร
แม่นบอ
ถ้าคน
แต่เก่าโมงกว่าคนกำลังลงอันนี้กัน
ถ้าคนสวยถ้าคนเต็มนี่เรียกว่าอะไรคนเยอะๆเขาเรียกว่าอะไร
อายภาษาสวยเต็มพนันไหนเกาะ
ภาษาลาวเขาบอกอาญะเนี่ย
เปีย
เปียเปียโอ้
แน่นอนครับพี่น้องมือแรงแต่ว่าสนาม
เปียเปียเด้อ
สนามกว้างมากเลย
โอ้โหเปียเปีย
สนามดีมากครับ
โอ้สุดยอดเลย
ค่ะยังมา
ถ้าเต็มนี่เป็นหมื่นเกินหมื่น
เลยพ่อเนาะ
เตรียมขยายไว้อีก
ตัวของน้ำมาลงน้ำแบบ
พื้นที่ตรงนี้
ใช่ใช่ต้องเอารถห้องน้ำมาลง
ครับอบตครับอบตกว้างไม่หนึ่งครับ
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปทิ้ง